แต่ว่ากูยังไม่ได้ประทับตาเลย
มึงนี่มันไม่ใช่สัญญาแบบนั้นมึงไม่ต้องพรับ มึง ใจร้อนผิดปกติเนาะ
จริงเลยว่ะ อันนี้กูไม่เถียงนะ กูยอมรับเลยนะว่า ตอนนี้กูอะ ควบคุมโดพามีน ไม่อยู่จริงๆว่ะ
มึงไม่ต้องวิชาการขนาดนั้นก็ได้นะ
อะไรวะ
ลองอ่านดู
เงื่อนไขของการคบกันระยะทดลอง ข้อที่1ไม่มีระยะเวลาว่าจะสิ้นสุดตรงไหน ข้อ2ต้องไม่เปิดเผยสถานะให้ใครรู้ว่าเราคบกัน
อ่านให้จบสิ
ข้อ3ไม่พูดแท็กข้อความ หรือบ่นถึงอีกฝ่ายในโซเชียลทุกรูปแบบ แต่ว่า เดี๋ยวนี้กูก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วป่ะวะ ข้อ4 take care ดูแลได้ แต่ห้ามประเจิดประเจ้อต่อหน้าสาธารณชน
ไม่ติดอะไรชะ
อย่าบอกนะว่าที่มึงหายไปเนี่ย เพราะเอาเวลามาเขียนข้อความแบบนี้เนี่ย ว่ากูวิชาการ มึงก็โคตรเนิร์ดเลยเหอะ
มึงบูลลี่กูอะ
กูไม่ติด
แน่นะ
เออ
งั้น ต่อจากเนี้ย กูกับมึง คบกันแล้วนะ อย่าทำอะไรเหี้ยๆให้กูเสียใจแล้วกัน
ยังวะ
ฮะ
กูไม่ติด แต่ว่ากูยังไม่ได้ประทับตาเลย
มึงนี่มันไม่ใช่สัญญาแบบนั้นมึงไม่ต้องพรับ
ต้องดิ เพราะตอนนี้มึงกับกูอะ คบกันแล้วนะ
ยิ้มเหี้ยอะไรสัตยา ปกติ มึง จูบกูบ่อยแล้วอะ กูขอ จูบมึงมั่งได้ปะ
มึงกล้าเหรอ นี่หน้าบ้านมึงนะ
ไม่มีใครอยู่
มึงก็มาดิ
ว่าไงเฮีย
เฮ้ย เมื่อกี้มึงคุยกับใครอะ
ไม่มีเฮียใครอะไรของเฮีย
กูเห็นนะ
เปล่าไม่มีใคร
ใช่เหรอกูเห็นจริงๆ
ไม่มี
ใช่เหรอวะกูเห็นจริงๆ
ไม่มีเฮียเชื่อกูมึงตาฝาดไปแล้ว ไม่มี
กูตาฝาดเหรอวะ